ไปเฝ้าเถอะนะสีกาเอ้ย
พระคุณเจ้า พระรามนั้นเล่า ทำกับข้า สารพัด สุดบรรยาย ถึงตายแล้วเกิด เกิดแล้วตายไม่หายโกรธ ทรงลงโทษถึงกับสั่ง ให้สังหาร ความผิดหลานเพียงเขียนรูปอสุรี ส่วนใจ จะรักยักษ์สีก็หาไม่ ดีแต่พระลักษณ์เห็นใจ จึงปล่อย รอดตัวมา ถ้าหาไม่ หลานคงมรณา ร้องทั้งมงกุฎ บุตรในครรภ์ จะพูดไป ก็ เหมือนแกล้งกัน ประจานพระภัสดา เมื่อยามรักก็โกรธ โกรธก็สั่งฆ่า ไม่ปราณี พอหายโกรธก็กลับจะมาคืนดี ขอรับผิด หากหลานมาลายวายชีวิตเพราะถูกฆ่า พระรามจะมา วอนงอขอขมา ได้หรือไฉน คงจะหา ชายาใหม่ ตะกองกบเสียอีกด้วยซ้ำ น้ำพระทัยเช่นนี้หรือใคร จะอยู่ร่วมด้วยได้ จริงไหมเจ้าคะ พระอาจารย์เจ้าขา
เออ มันก็จริงอย่างที่สีกาว่า ถ้าหากว่าถูกฆ่าตายเสีย พระรามน่ะก็คงจะไม่มางอนง้อถึงที่นี่ แล้วก็คงไม่ฆ่าตัวตายตามไปง้อกับยมพบาลเป็นแน่ รอไปเดี๋ยวเถิดสีกา ดูซิว่าพระรามน่ะจะแก้ว่าอย่างไร ต้องทำใจแข็งเอาไว้ก่อนนะสีกา ประเดี๋ยวอาตมาจะกลับมา โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ขาแข้งนะมันอ่อนแรง มาหาบพิตร อาตมานะคงจะเดินไปเดินมาว่าความให้ไม่ไหวหรอก เชิญเสด็จมาหาบพิตรนะ มาประทับไกลๆตรงนี้ แล้วเดี๋ยวอาตมาจะว่าความให้ เชิญเสด็จเถิดนะมหาบพิตร ค่อยๆมา เป็นห่วง เฮ้ย เอาละ ประทับใกล้ๆอย่างนี้นะก็พอยังชั่วถ้าไม่อย่างนั้นนะ ให้อาตมาเที่ยวไปเที่ยวมา เกรงว่าจะอาพาธเสียก่อนที่กรณีวิวาทของมหาบพิตรกับสีดาจะจบสิ้นอาตมาไม่เหมือนพระองค์อื่นเบาหวานกินยังเดินไหว เฮ้ย นี่แต่ข้าจะไม่ไหวแล้วมหาบพิตรสีดาน่ะ ยกเอาความผิดขึ้นมา เป็นความผิดชนิด อุกฤษล้วนแต่อุกฤษโทษ ก็ไอเรื่องที่สั่งฆ่าฟันกันนั่นแหละร้าย อาตมาเป็นทนายนะก็ไม่อาจจะแก้ต่างให้ได้ ด้วยเข้าทีความผิดลักษณะอุกฤษโทษ จะโปรดให้อุทธรณ์หรือฎีกาน่ะก็คงจะไม่ไหว สีดาน่ะยืนยัน ว่าไม่กลับไปเป็นแน่ละมหาบพิตร จะทำยังไงดีล่ะปรึกษาทนายสงกรานต์ไหม
พระคุณเจ้า หากสีดามิ่งมิตรมิยอมกลับเข้าเมือง โยมจะรออยู่ จนกว่าเธอจะหายเคือง แล้วจะรับเธอกลับไป ถึงถูกตัดพ้อต่อว่าอย่างไร ไม่ขอคืนพระบุรี จนกว่า ยอดมิ่งมเหสีจะปลงใจ กลับไปด้วย พระอาจารย์ จงโปรดช่วยเจรจา
อ้าว สีกา ที่มหาบพิตรตัดมานี่สีกาก็คงจะได้ยินแล้วล่ะ ว่ายังไงล่ะ จะให้เขามาอยู่ที่นี่น่ะ อาตมาเลี้ยงไม่ไหว มันจะยุ่งกันใหญ่นะสีกา พระรามขืนอยู่ที่นี่จริงๆแล้วก็เบียงหมดนะ ทีนี้สีกาจะว่าอย่างไร
เมื่อเอ่ยเมื่อนั้น นางสีดา นารีเอ่ย ขัดแค้นเอ่ยแน่นใจ สามไว้ก้มกราบเอ่ยพระมุนี ลำบากยากแค้นเอ่ยแค้นใจ ก็จะสู้อยู่ไปเอ่ย ไม่คืนเอ่ยเข้าบุรี นึกเสียว่าชาตินี้เอ่ยตายจากกัน
เอาละสิมหาบพิตร สีดาว่ามาเด็ดขาดอย่างนี้แล้วน่ะ มหาบพิตรจะทำยังไง
เมื่อเอ่ยเอ่ยเมื่อนั้นเอ่ยพระ รามวิโยค เอ่ย โศกนั้น คืนหรือไทยกราบทูล เอ่ย ระงับ กัน เอ่ยถ้ากระนั้นโอ้แต่ง
ขออะไรแล้วมหาบพิตร
เอ่ยพระลูกยา ก็ได้ชมเชยพ ง เอ่ยพอสางโศก เอ่ย วิโยกยาวยอด เอ่ยเสน่หา เมื่อยามทุกข์บุกขนึง ถึงกันยา เอ่ยได้เห็นหน้า ลูกน้อยเอ่ย
เออ
ค่อยผ่อน คลาย
จะว่าอะไรล่ะโฉมฉายสีดา พระรามท่านว่า ถึงสีดาจะไม่กลับไป ก็ขอรับเอาพระมงกุฎและพระลบน่ะ เข้าไปในเวียงชัยต่างสีดา จะได้เชยชมสายหน้าสีดาเจ้า อาตมาคิดว่าให้เขาไปเถิด หลานเอ้ย อย่าได้ดื้อดึงไปเลยนะสีกา เจ้ามงกุฎเมืองลือก็เติบโตขึ้นมาทุกวัน จะให้ไปอยู่ในนิเวศเขตขันเห็นจะดีกว่า ขืนให้อยู่ในป่าเช่นนี้น่ะ มันก็จะมีแต่คนเขาใหญ่ไทย เชื่ออาตมาเถอะนะสีดานะ เชื่ออาตมานะ
โอ้ ว่ามงกุฎเอ๋ย เจ้าเคยอยู่ กับชนนี อย่าพ่อ อย่าโศกี จงหักใจ เอ๋ย ไป เถิด รักลูกยา อย่าโศ กา พิไร วัน ใจแม่ จะขาดร้อน ด้วยหางลูก
ตาจ๋า หลานกราบลาตาแล้วนะเจ้าคะ หลานไม่อยากไปเลยเจ้าตา
หลานเอ้ย อย่าร้องไห้ไปเลยนะ เจ้าน่ะไปดีหรอกหลาน เจ้าเป็นลูกกษัตริย์ ต่อไปเจ้าจะต้องครองสมบัติสืบต่อจากพระราชบิดา จะเอาแต่วิ่งเล่นอยู่กลางป่าอย่างนี้ไม่ได้ ไปเถิดหลาน ไปอยู่ในเวียงวัง แล้วก็มาหาตาบ้างละ คิดถึงแม่ ก็มาหาก็แล้วกัน ไปเถิดหลานเอ้ย ไปอยู่กับพระบิดา มหาบพิตร อาตมาน่ะฝากหลานด้วย ผิดพลั้งอย่างไร ก็ช่วยว่ากล่าวสั่งสอน ชี้แจงกันนะมหาบพิตร แม่ อยู่นานน้ำตาฤาษีมันก็พานจะไหล ปะโธ่เอ้ย เคยเห็นหน้ากันอยู่ทุกวัน เอา ไปเถอะ ไปหาพระบิดาสักสิหลาน ไปลูกไป